สวัสดีครับ ผมชื่อนายหาญหิรัญ ผิวอุบล รหัส 20 นะครับ นักศึกษาสาขาศิลปศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ผมจะมาทดลองใช้แผนในรายวิชา การออกแบบสื่อและนวัตกรรมศิลปศึกษานะครับ ครับ คุณครูเนาะก็มาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับ ตอนนี้คุณครูกำลัง ศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญา ในระดับปริญญาตรีเนาะในสาขาวิชาศิลปศึกษา
ครับ
ครับ วันนี้ คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของรูปร่างรูปทรงเนาะ เรารู้จักไหมเอ่ยว่ารูปร่างรูปทรงมันแตกต่างกันยังไง
รู้ครับ
รูปร่างมันจะเป็นลักษณะแบบไหนเอ่ย
สามมิติครับ
รูปร่างมีกี่มิติเอ่ย
สาม
สามครับ
รูปร่างนะ สมมติว่า
หนึ่งมิติ
ครูจะวาดอันนี้วงกลม กับอันนี้
อืม
นักเรียนตอบได้หรือไม่ว่าสองภาพนี้มันแตกต่างกันยังไง
ได้ครับ
ภาพนี้จะมีแค่
วงกลม
วงกลมที่มันเป็นเส้นใช่ไหม ส่วนภาพนี้มันจะเป็น มี
แนว
แรงเงา มีแรงเงา มีแสงและเงาใช่ไหม อันนี้แสงเข้าฝั่งนี้เนาะ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็นเงา รูปร่างและรูปทรง รูปร่างจะมีแค่เส้นข้างนอกเนาะ
ครับ
ไม่มีมวล อันนี้เรียกว่ารูปร่าง ส่วนรูปทรงล่ะเป็นยังไงบ้าง มี3มิติใช่ไหม มีเส้นรอบนอก แล้วก็มี มวล มีความลึกความตื้นเนาะ อันนี้เขาเรียกว่ารูปทรง เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง อีกรูปหนึ่ง ถ้าครูวาดแบบนี้ไม่ตรง อันนี้เรียกว่า
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมเนาะ ถ้าสมมุติว่าครูใส่ไปแบบนี้
โอ้เดี๋ยวเขาจะ แต่ที่มัน
แสงเข้าฝั่งนี้ แสงเข้าฝั่งนี้ ถ้าครูเติมแสงและเงาเข้าเขาเรียกว่าอะไรเอ่ย
เขาเรียกว่า
รูปทรง วันนี้เรารู้จักรูปร่างแล้วก็รูปทรงไปแล้วเนาะ แล้วคุณครูจะ ใน สิ่งแวดล้อมของเราเนาะก็จะมีรูปร่างรูปทรงที่มันแตกต่างกันออกไป เนาะรูปร่างรูปทรง ในสิ่งแวดล้อมของเรามันก็จะมีอยู่สองลักษณะก็คือสิ่งแวดล้อมที่เป็นไงที่มนุษย์สร้างขึ้นกับสิ่งแวดล้อมที่
เกิดเองธรรมชาติ
เกิดเองตามธรรมชาติเก่งมาก อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนวิเคราะห์รูปร่างรูปทรงที่มันเกิดขึ้น ในธรรมชาติก่อนเนาะ อย่างเช่นรูปนี้ มีอะไรบ้างเอ่ย
มีต้นไม้
มีต้นไม้เนาะเดี๋ยวคุณครู
พี่แฟนฟิปเยอะกว่าเหลือว่า เอาเองมาอะไร เอาเลยนี่เอาเลยนี่
ในภาพนี้มีอะไรบ้างเอ่ย
มีทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้าเนาะ
น้ำแล้วก็ภูเขา มีน้ำมีน้ำ
มีอะไรอีก มีน้ำ มีภูเขา
ต้นไม้
มีต้นไม้
มีเมฆ
ถนนมีไหม
มี
เนาะ จะเห็นได้ว่า ต้นไม้น้ำทุ่งหญ้า อะไรพวกนี้
จะเอาเป็นไร
นะครับ
หุบปาก มันจะ
จะเห็นได้ว่าต้นไม้เขามีรูปร่าง แบบไหนเอ่ยเขาก็จะมีรูปร่างที่แบบขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ เนาะรูปร่างเขาก็จะมีลักษณะที่มันเฉพาะจำเพาะ มากขึ้นเนาะ อย่าง สิ่งแวดล้อมที่มันอยู่ในห้องเรียนเราล่ะ มีรูปร่างรูปทรงอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น ชอล์ก เขาจะมีรูปร่างรูปทรงที่มันมีลักษณะคล้ายรูป เรขาคณิต เนาะ ก็จะมี ดูนะอันนี้รูปชอล์กเนาะเขาก็จะเป็น อย่างนี้ เขาก็จะมีลักษณะที่เป็นคล้ายรูปทรงกระบอกเนาะ อืม อ่ะ สมมุติว่าคุณครู เดี๋ยว ยกตัวอย่างแปรงลบกระดาน แปรงลบกระดานเขามีลักษณะรูปร่างรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม
สี่เหลี่ยม
อ่ะ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างผลงานศิลปะเนาะ เดี๋ยวครูขอเลือกแป๊บนึง
อะไร ของ
อ่ะสมมติว่าถ้าคุณครูเปิดรูปนี้ขึ้นมา อันนี้เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้างหลังเห็นไหมเอ่ยคุณครู ไม่ได้เตรียม โอเคเนาะ อ่ะ ในรูปของวัด ก็จะมีสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะเลยใช่ไหม ก็จะมีรูปร่างแล้วก็รูปทรงที่มัน แปลกหูแปลกตา ที่มนุษย์สร้างขึ้นเนาะ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราเดินทางมาที่ตลาดแห่งหนึ่ง อ่ะนักเรียนลองวิเคราะห์ดูซิว่าใน ตลาดแห่งนี้มันมีอะไรบ้าง
น้ำ
มีน้ำ มีอะไรอีก
มีเรือ
มีเรือ
มีคน
มีคน
และสิ่งของต่างๆ
มีสิ่งของต่างๆ แล้วก็อาหาร อ่า อันนี้เป็นผลงานศิลปะเนาะ อ่ะ อันนี้เป็นไงบ้าง
สวยครับ
สวยในภาพมีอะไรบ้าง
นกแก้ว
นกฮูก
นก
นกแก้วหรือนกฮูก
นกฮูก
นกฮูกเนาะ
แก้ว
อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นรูปภาพ นี่รูปภาพเต็มมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นผลงานศิลปิน เนาะนี่เป็นผลงาน ครับ ในภาพเนี่ยก็จะมีอะไรบ้างมีนกฮูกมีดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ แล้วก็ ดาว
ซึ่ง ถ้าสมมุติว่าเราเอามาเทียบกันแล้ว กับสิ่งที่มันอยู่ในธรรมชาติเป็นยังไง มันแตกต่างกันไหม อ่ะ สมมติว่าภาพนี้ กับนกฮูกที่อยู่ภาพนี้ เป็นไงบ้าง
ต่างกันครับ
ต่างกันไหม
ต่างครับ
ต่างกันเนาะต่างกันที่ไหนบ้าง
แต่ จำตัว
หนึ่งแหละจำนวนตัวเนาะอันนี้จำนวนตัวมันจะเยอะแล้วก็ส่วนนี้ จะมีหนึ่งตัวแต่ว่า ในความที่เป็นงานศิลปะเขาก็จะมีการเป็นไงบ้าง ลอกเลียนแบบรูปร่างรูปทรงเนาะ ลอกเลียนแบบรูปร่างรูปทรงที่มีอยู่ในธรรมชาติ ลอกเลียนแบบรูปร่างรูปทรงที่มีอยู่ในธรรมชาติ เอามาใช้ในงานศิลปะ นะครับ เดี๋ยวครูขอยกตัวอย่างอีกรูปภาพหนึ่ง รูปภาพนี้ ธรรมชาติ ในธรรมชาติที่คุณครูยกตัวอย่างมา น้องอยากมาเรียนด้วยไม่เป็นไร <laughs> ในตัวอย่างที่ครูยกมาเนาะในรูปธรรมชาติ อันแรกมีอะไรบ้างนักเรียนจะ
ต้นไม
มีต้นไม้เนาะ
้ หญ้า
มีหญ้าถ้าสมมติว่าคุณครู เอาเฉพาะท่อนไม้มา นักเรียนลองจินตนาการซิว่ามันจะคล้ายรูปทรงทางเลขาคณิตอะไรบ้างถ้าสมมติว่าครูตัดมาปุ๊บมันเป็นอย่างนี้
ทรงกระบอก
รูปทรงกระบอก อย่างภาพนี้ มันมีรูปทรงอะไรบ้าง
วงกลม
วงกลม
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหม รูปทรงของดอกไม้เนาะ เดี๋ยว คุณครูจะให้นักเรียน ทำใบงานเนาะ ใบงานของเราก็จะมีอยู่2อัน เดี๋ยวครูแจกใบงาน นั ได้หรือยังไหม มีสองแผ่นนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใบงานแผ่นแรก นักเรียนลองอ่านคำชี้แจงดูซิว่าเขาให้ทำอะไร
ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพแล้วนำคำเหล่านี้ไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง
เขาบอกว่า ให้นักเรียนสังเกตรูปภาพแล้วนำคำที่อยู่ข้างบนนำคำเหล่านี้นะครับไปเติมในช่องว่างให้ถูกต้อง คำแรกเราจะวิเคราะห์ไปพร้อมกันเลยเนาะคำแรกคำว่าอะไร
วงกลม
วงกลมวงกลม ดูซิว่ารูปไหนมีวงกลม
รูปนี้
รูปนี้ที่เป็น วงกลมเป็นรูปโลกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ให้นักเรียนนำคำนั้นไปเติมในช่องว่าง
วงกลมและทรงกลม
คำถัดมาล่ะ ทรงกลมลองดูซิว่าภาพไหนมีทรงกลม
ก็ รูปโลกครับ
โลกเริ่ม
เขาจะอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ครับ
ก็จะอยู่ตรงนี้ ถัดไป ลูกบาศก์ นักเรียนรู้จักลูกบาศก์หรือไม่ว่ามันคืออะไร
สี่เหลี่ยมครับ
สี่เหลี่ยมที่มีลักษณะเป็นแบบไหน
เลข4
ลูกบาศก์ นี่อันนี้เดี๋ยวครูจะวาดลูกบาศก์ให้ดู อันนี้เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยม
บาท
สี่เหลี่ยมจัตุรัสก่อนเนาะถ้าสมมติว่าเราเติมเข้าไปเติมให้เขาเป็น มี นี้เข้าไป นะครับ
ลูกโจทย์
เขาก็จะเรียกว่าลูกบาศก์ เนาะ ลองสังเกตดูซิว่า ภาพที่อยู่ข้างในตรงไหนมีลูกบาศก์ไหม
4ครับ
ข้อ4เก่งมากเติมเข้าไปเลย ต่อไปรูปทรงของช้าง ภาพไหนมีช้างเอ่ย
ข้อที่ 1
ข้อที่ 1เติมลงไปเลย รูปทรงของใบไม้
รูปที่ ข้อที่ห้า
ข้อที่5ก็มีใบไม้เนาะ ที่อยู่กับช้างมีใบไม้ไหมเอ่ย
มี
ก็เติมลงไปนะครับ เนาะก็จะประมาณนี้ รูปทรงต่อไปคือรูปทรงอะไรเอ่ย
นกฮูกครับ
นกฮูก
บินกลับมา
รูปทรงของนกฮูก
นกฮูกครับ
นกฮูกมีกี่ภาพเอ่ย
มีสามภาพเดียวครับ
ภาพเดียวสังเกตดูดีๆสิ มีกี่ภาพเอ่ย
สามค่ะ สองครับ สองภาพครับ
สองภาพมีภาพไหนกับภาพไหน
ต้นไม้กับนกฮูก
ภาพ3กับภาพ
เก้า
9ภาพ3กับภาพ9ข้อต่อไปเนาะเดี๋ยวคุณครูจะ พาทำเป็นตัวอย่างก่อนในข้อแรก ค่ะ โอเค ให้นักเรียนสังเกตว่าภาพสองภาพนี้เป็นไงบ้าง มีความแตกต่างกันหรือไม่
ใบไม้
มีใบไม้อันนึงเป็นภาพยังไง
ตัวเดียว
หนึ่งตัวเดียวเป็นภาพที่ เป็นภาพวาดหรือว่าเป็นภาพถ่าย
ภาพวาด
อันแรกเป็นภาพวาดเนาะ โทษทีอันนี้เนาะภาพนี้ คุณครูชี้ภาพนี้โอเคดู ภาพนี้เนาะมีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ยภาพนี้
สามตัว
3ตัว ภาพถัดมาเป็นภาพวาดหรือภาพถ่าย
ภาพถ่าย
ภาพถ่ายมีกี่ตัว
หนึ่ง
1 ตัวเนาะ
ตัว
จะเห็นได้ว่าเป็นไงบ้าง มีความแตกต่างกันไหม มีความแตกต่างกันไหมเอ่ย
มีครับ
มีแตกต่างตรงที่
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกัน แตกต่างตรงที่ ภาพหนึ่งจะมีตัวเดียวอีกภาพหนึ่งจะ
สองตัว
มี3ตัวเนาะ จะเห็นได้ว่าศิลปินเนี่ย เขาเป็นไงบ้าง เขาคัดเขาลอกเนาะลอกภาพ ที่ มีอยู่ในธรรมชาติเป็นรูปทรงที่อยู่ในธรรมชาติเอามาใช้ในผลงานศิลปะเนาะ ก็ จะเห็นได้ว่ารูปภาพมันเป็นไงบ้างรูปร่างรูปทรง รูปร่างรูปทรงมันแตกต่างกันหรือไม่
แตกต่างครับ
แตกต่าง แตกต่างตรงที่ไหนบ้าง
จาก ตาครับ
ต่างหรือไม่ต่าง
ตามันต่างอยู่นะครับ
ตามันต่างเนาะ อันนี้จะเป็นไงบ้าง อันนี้ตามันโตกว่าใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ไม่กลมด้วย แล้วก็ตาไม่กลมเหมือนกันด้วย
เพราะฉะนั้นให้นักเรียนเขียนลงไปเลยว่ามันต่างกันตรงไหน
ต่าง
มันต่างเพราะอะไรต่างตรงที่ไหนตรงที่ตาใช่ไหม ตาที่เราตาที่ภาพ ในภาพเขียนเป็นภาพศิลปะ ที่อยู่ภาพนี้จะมีลักษณะเป็นตาโตกว่าใช่ไหมรูปร่างรูปทรงที่มันตาโตกว่า แล้วเป็นไงขนาดเขาใหญ่โต โตกว่าบ้านใช่ไหม ที่ไม่ อันนี้
ฉันว่า
ให้นักเรียนเขียนลงไป
โตกว่าบ้านเลยครับ
ฮะ
ฉันว่าโตกว่าบ้านนะครับ
เดี๋ยวคุณครูจะเขียนให้
ตาโตกว่ากัน ฮะเพราะตาโตกว่ากัน
ตาโตกว่ากัน อันนี้เนาะ
ไปเลย
เขาจะเรียกว่า รูปทรงของคนเนาะปกติรูปทรงของคนเป็นยังไง
ไม่โกง
มีหัวมีแขนมีขาแล้วก็มีลำตัวใช่ไหม
เดี๋ยวนี้มันไม่มี
อันนี้มันเป็นยังไง มันโดนเขาเรียกว่า
ตัดคอ
มันโดนตัดทอน เนาะศัพท์ภาษาทางศิลปะเขาเรียกว่ามันโดนตัดทอน มันตัดทอน
ทอน
ตัดทอน
ทอน
ตัดทอน
ตัดคอ ตัดทอน
ตัดทอนครูพูดไม่ชัดเลย
ตัดทอน
ตัดทอนนะครับมันโดนตัดทอนเพราะว่าเป็นไงบ้างรูปทรงมันยัง ดูออกว่ามันเป็นคนอยู่ใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นไงมันไม่เห็นเป็นหัวเป็นแขนเป็นขาใช่ไหม นี่แหละเขาถึงเรียกว่ามันโดนตัดทอนไป
ตัดคอตัดทอน
ตัดทอนไป โดนตัดทอนไป เดี๋ยวครูจะสรุปเนาะ
เสีย
นักเรียนจะเห็นได้หรือไม่ว่ารูปทรงที่มันมีอยู่ในธรรมชาติแล้ว พอศิลปินนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงาน ศิลปะ จะเห็นได้ว่าศิลปินเขานำรูปร่างรูปทรงที่มีอยู่ในธรรมชาติเนาะ เอามาเป็นพื้นฐานในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะ เนาะจะเห็นได้ว่า รูปร่างรูปทรงที่มันมีอยู่ในงานศิลปะบางครั้งมันก็ แตกต่างไปจากรูปร่างรูปทรงที่มันอยู่ในธรรมชาติ หรือในสิ่งแวดล้อมของเราเนาะแต่บางภาพมันก็เป็นไงมีความคล้ายคลึงกัน กับสิ่งแวดล้อมที่มันอยู่ในธรรมชาติเนาะ โอเคเดี๋ยว สำหรับใบงานนำมาส่งครูเนาะอย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็นามสกุล ชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ขนมเราจะแบ่งกันยังไงเอ่ย
คนละ5 ชิ้น
ครับ อย่าลืมแกะให้เพื่อนอีกคนหนึ่ง แบ่งกันด้วยนะ